โอเคครับ ตอนนี้ก็ มาที่ร้านอาหารนะครับ เราก็พร้อมนะที่จะทานอาหาร ก็เวลาก็รอเที่ยงนะครับ เพราะว่ารอกรุ๊ปต่อไปที่เขาจะมานะครับ ต้องกินพร้อมกันมันจะมีบุฟเฟ่ต์อยู่ด้านหลังให้เดินไปตักนะครับ ตอนนี้พี่โอมเราก็เจตนารมณ์เดิมนะครับ สั่งเบียร์แล้ว ทั้งหมด2ขวด3ขวดพอดีครับ
200 ลังครับ
เบียร์
Small small
ก็เริ่มต้นกันอีกคนละ 15,000 วอนรวมแล้ว 45,000 วอนนะครับ ก็
ดองดอง
ดอง
ดองดอง
นะครับ เป็นราคา บอยบอกตอนไหนวะเนี่ย ก็เป็น 45,000 ดองนะครับ ก็ ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
45,000ตีเป็นไทยประมาณ
กี่บาทหรอ
40 บาทครับ ได้ 20 บาท
มั่ว บ้า 45,000 20 บาทเท่ากับ10,000เท่ากับ20 บาท
45,000ก็20นิดๆอ่ะ ไอ้40นิดๆ
40 บาทนะครับ แล้วก็
80 40,000อ่ะ
สำหรับทัวร์วันนี้เราก็จะไปทั้งหมด 4 ที่นะครับ
20,000 20,000 มัน 40
สถานที่ท่องเที่ยวแล้วเราก็จะจบกันด้วยการไปเดินตลาดไปที่ที่ 5 แล้วกลับเข้าโรงแรมแล้วออกมากินเบียร์เหมือนเดิมครับ แต่วันนี้เราจะไป แน่นอนใช่ไหมโอม
เฮ้ยเฮียทิปเฮียไอ้ผาย
เดี๋ยวผมจะบอกแม่โอมนะครับว่าโอมไป
ทิปเฮียครับอะไร
เชียร์ เจอกัน เวียดนาม